สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูแอ้มนะครับ สิทธิชัยทรัพย์ประเสริฐนะครับ วันนี้เป็นการเรียน วิดีโอ on demand ของโรงเรียนวัดนางคุ้มนะครับ ในส่วนของวิดีโอชุดนี้จะเป็นในส่วนของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ หน่วยที่หนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานะครับ เพราะนั้นเรามาเริ่มเรียน แล้วก็ ตั้งใจในการเรียนแบบวิดีโอ on demand กันนะครับ นักเรียนเราเข้าสู่ PowerPoint เลยครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนวัดนางคุ้มมาพบกับครูสิทธิชัยทรัพย์ประเสริฐหรือครูแอ้มนะครับ วันนี้ในส่วนของรายวิชาสังคมศึกษาเนี่ยเราจะเรียนในส่วนของวิชาพระพุทธศาสนา นะครับ ก็เนื้อหาก็จะต่อจากที่เราเรียนค้างไว้ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่เราเรียน onsite แต่ในคราวนี้เป็นลักษณะของการเรียนแบบ on demand นะครับ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ อย่างที่ครูบอกในห้องว่า คนเราเนี่ยนับถือศาสนาเพราะอะไรเนาะซึ่งถามว่าถ้าถามว่าเพราะอะไรเนี่ยแต่ละศาสนาเขาก็จะมีเหตุผลของการรองรับมา ถ้าอย่างศาสนาพุทธก็เป็นศรัทธาที่คู่คู่ปัญญา นะครับ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม เขาก็จะศรัทธาต่อพระเจ้านะครับ อันนี้มันก็เป็นแล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนนะครับ อย่างที่ครูสอนไปว่าในแต่ละศาสนาล้วนจะมีหลักในการดำเนินชีวิตควบคู่กันไม่ว่าจะเป็นพระพุทธ ศาสนาคริสต์อิสลาม ศาสนาฮินดู ทุกศาสนาเนี่ยเขาจะมีหลักในการดำเนินชีวิตถ้าไทยก็เป็นพระรัตนตรัยพระไตรสิกขาโอวาทสามหลักธรรมเพื่อแก้ปัญหาเบญฮุก นะพุทธสุภาษิตถ้าเป็นศาสนาคริสต์ก็เป็นหลักความรักหลักเตกานุภาพหลักบัญญัติสิบประการนะครับศาสนาอิสลามก็เป็นหลักศรัทธาหกหลักปฏิบัติห้านะครับศาสนาฮินดูก็เป็นหลักธรรมสิบหลักอาสมสี่นะครับ ในส่วนของศาสนิกชนที่ดีนะครับ แล้วก็ ศาสนาพิธีที่น่ารู้เนี่ยทั้งทุกศาสนานะครับเอาจริงๆแล้วก็จะมีพิธีกรรมสำคัญของศาสนานั้นๆแล้วก็จะมีศาสนา ศาสนา หมายว่าหมายถึงว่าศาสนาพิธีเนี่ยที่แตกต่างกันถ้าอย่างของพุทธเนี่ยก็จะมีตั้งแต่อาราธนาศีลอาราธนาธรรมอาราธนาพระปริตรบวช นะครับพิธีทอดพระป่ากฐินเยอะแยะนะครับถ้าเป็นของศาสนาคริสต์ก็จะเป็นศีลทั้งเจ็ดล้างบาปกำลังแก้บาปมหาสนิทเจิมคนไข้ศีลบวชแล้วก็ศีลสมรสถ้าเป็นของอิสลามก็จะเป็นการละหมาดการถือศีลอดและการทำพิธีฮัจญ์ นะครับแต่ถ้าเป็นศาสนาฮินดูก็จะเป็นพวกกฎเกี่ยวกับวรรณะพิธีสมสการพิธีครับพิธีบูชาเทวดานะครับ ทีนี้มาดูความสำคัญของศาสนาพุทธนะครับพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างไร นะถ้าเรามองในมุมมองของบ้านเราเนี่ยก็ ทรงตรัสว่าตัวแทนของศาสนาพุทธก็คือหลักธรรมคำสอนหรือก็คือพระธรรมนะครับ ทีนี้ในส่วนของวันเกิด วันตรัสรู้และวันปรินิพพานเนี่ยจะตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกแต่ต่างปีนะครับ ก็คือวันวิสาขบูชานั่นเอง และถัดจาก วันปรินิพพานได้ แปด วันนะครับ ก็เป็นวันที่ถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระนะครับ ของพระพุทธเจ้า ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก หรือเราเรียกว่าวันเอ่อ อัฐมีบูชานะครับ ที่เมืองกุสินารา นะครับ แล้วก็มีการแจกพระบรมสารีริกธาตุหลังพิธีถวายพระเพลิงนะครับ ก็เป็นเจ้าผู้ครองนครต่างๆ ได้ส่งทูตานุทูตมาขอนะครับ พระบรมสารีริกธาตุไปเพื่อนำกลับไปบูชานะครับ นะครับ จากใน ที่เรารู้ในส่วนของพุทธประวัติมาคร่าวๆนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าพระพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานนะครับ หลังจากที่ ผ่านเหตุการณ์นี้ไปแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง เกิดในการที่หลังจากนั้น แปด วัน มีการถวาย พระเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า มีการแจกจ่ายพระบรมสารีริกธาตุออกไปนะครับ ตามแว่นแคว้นต่างๆ ที่มีการนับถือพระพุทธศาสนาเพื่อนำไปบูชานะครับ ทีนี้ในส่วนถัดมาก็คือในเรื่องของสังเวชนียสถาน สังเวชนียสถานคืออะไรนะครับ ก็คือสถานที่ที่ให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยเกิดความระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า มีด้วยกันทั้งหมด สี่ แห่งนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ทั้ง สี่ แห่งมีอยู่ที่เดียวนะ ที่อยู่ที่เนปาลนะครับ ครูให้นักเรียนลองคิดสัก สิบ วินะ ลองนึกในใจว่า เอ๊ะ ใช่ที่ที่เราคิดบ้างหรือเปล่านะครับ ลอง ลองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดเวลา เพราะนั้นมาลองดูนะครับว่าคำตอบที่ครูจะเฉลย ตรงกับใจเราบ้างไหม นะครับ สถานที่แรกเลยที่ทุกวันนี้อยู่นอกชมพูทวีปหรือปัจจุบันก็คือประเทศอินเดียก็คือ ลุมพินีวันนะครับ อยู่ในประเทศเนปาลก็คือสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้านะครับ ถัดมาสถานที่ที่สองนะครับ ก็คือสถูป สถานที่ที่ตรัสรู้นะครับ ไม่ใช่สถูปนะ ก็คือพุทธคยานะครับ ที่รัฐวิหารประเทศอินเดีย เป็นสถานที่ตรัสรู้หรือเรียกว่าพุทธคยานะครับ สถานที่ที่สามคือสถานที่ที่แสดงประถมเทศนานะครับ เขาเรียกว่าสารนาถนะครับ อยู่รัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดีย นะครับ และสถานที่สุดท้ายคือสถานที่ปรินิพพาน เมืองกุสินารา รัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดีย หรือจะเรียกว่า เอ่อ ตำบล เจ้าชายสิ้นชีพก็ได้นะครับ นั่นจะมีชื่อมีคำแปลอยู่นะครับ หรือเขาเรียกว่ากาเซียนะครับ ทีนี้มาดูหลักธรรมที่นำความสุขมาให้นะครับ หลักธรรมที่นำความสุขมาให้สำหรับ หลักในการยึดนะครับของศาสนาพุทธก็คืออันแรกคือพระรัตนตรัย นะครับ สอง ไตรสิกขา สาม โอวาทสาม สี่ การปฏิบัติตามหลักของศาสนาเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของอบายมุขและสิ่งเสพติด นะครับ พุทธศาสนาสุภาษิตนะครับ มาดูในส่วนของศรัทธาสี่นะครับ ในส่วนของศรัทธาสี่เนี่ย เราต้องเชื่อก่อนนะ ความเชื่อไม่ใช่ว่าเชื่อแบบงมงาย ความเชื่อต้องคู่กับปัญญา มาดูอันแรกนะครับ ในส่วนของศรัทธาสี่ เชื่อว่ากรรมมีอยู่จริง สอง นะครับ นอกจากเชื่อว่ากรรมมีอยู่จริงแล้ว เราเชื่อว่าผลกรรมมันมีอยู่จริง สี่ เราเชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตนเอง กรรมในที่นี้ไม่ใช่ว่าแขนขาด ขาขาด เกิดมาพิการไม่ใช่ กรรมในที่นี้คือการกระทำนะครับ ถัดมาข้อสี่ เชื่อในพระปัญญาและการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นความจริงนะครับ พระรัตนตรัยนะครับ ถ้าแปลตามตัวที่ครูสอนไปในห้องก็คือแก้วอันประเสริฐสามประการนะครับ รัตนะแปลว่าแก้วนะ ไตรแปลว่าสาม พระรัตนตรัยสามนะครับ ถัดมาพระรัตนตรัยก็คือประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะครับ พระพุทธก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ผู้ค้นพบหลักธรรมนะครับ ที่ช่วยดับทุกข์นะครับ ก็คืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ส่วนพระธรรมก็คือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อความดับทุกข์ก็เช่นอริยสัจสี่หลักกรรมนะครับ ส่วนพระสงฆ์ก็คือพระสาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ผู้ศึกษาและปฏิบัติตนตามหลัก และนำมาสั่งสอนพุทธศาสนิกชน ก็พวกหลักธรรมต่างๆนะครับ พระรัตนตรัยนะครับ ก็ในส่วนของพระพุทธเนี่ยที่สำคัญก็คือพุทธกิจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบำเพ็ญพุทธกิจห้าเวลานะครับ มีอะไรบ้าง ในส่วนของช่วงเช้านะครับ พระองค์จะทรงบิณฑบาตโปรดสัตว์ แล้วก็สนทนาธรรมกับผู้ทรงผู้ที่ทรงเล็งเห็นว่าสั่งสอนได้นะครับ นี่ขนาดพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้ายังต้องพิจารณาไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าจะสักแต่ว่าสอนนะครับ ต้องสอนคนที่สั่งได้นะครับ ถัดมาในส่วนของช่วงเย็นเสด็จออกไปแสดงธรรมแก่ประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆนะครับ สาม ช่วงค่ำทรงพระประทานโอวาทแก่เหล่าภิกษุสงฆ์ ในช่วงนี้เองที่เกิดการในเรื่องของบัญญัติ ในเรื่องของการที่ห้ามพระภิกษุสงฆ์ฉันมื้อเย็นนั่นเองนะครับ ด้วยความที่ว่าจริงๆแล้วพระภิกษุสงฆ์เนี่ยไม่ได้ฉันสองมื้อนะ แต่แรกก็ฉันสามมื้อนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าพอฉันมื้อเย็นหรือฉันมื้อกลางวันมากไปเนี่ย เราอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าการกินมากไปทำให้ง่วงเนาะ หนังท้องตึง หนังตาหย่อน นั่นเองก็เลยเกิดการบัญญัติสิกขาข้อนี้นะครับ ว่าหลังเที่ยงไปแล้วเนี่ย หลังเพลไปแล้ว ไม่ให้ฉันของขบเคี้ยวหรืออาหารที่หนักท้องนะครับ ในส่วนของช่วงเที่ยงคืนก็ทรงตอบปัญหาธรรมและแสดงธรรมแก่เทวดา และก็ช่วงใกล้รุ่งก็จะทรงพิจารณาเลือกบุคคลที่จะเสด็จไปโปรดในตอนเช้า ซึ่งเราจะพิจารณาจากช่วงเวลาบำเพ็ญพุทธกิจของพระองค์เนี่ยจริงๆแล้วเราเราเราอาจจะมองพระพุทธเจ้าแทบอาจจะไม่ได้ทรงนอนเลยก็ได้นะครับ แต่จริงๆก็พระองค์ก็ต้องมีช่วงเวลาที่พักนะครับ ถ้า สี่สิบห้า ปีไม่นอนเลยนี่มันก็ถือว่าเป็นการที่ทรมานร่างกายตัวเองนะครับ เพราะพระพุทธเจ้าเคยสอนเรื่องของทางสายกลางไว้เนาะ ถัดมานะครับ ในส่วนของพระธรรมเนี่ย ก็คืออริยสัจสี่ ทุกข์นะครับ สมุทัย นิโรธ และก็มรรค ทุกข์คืออะไร ทุกข์คือสภาวะที่ทนได้ยากนะ สภาวะปัญหาต่างๆ สมุทัยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้นจำไว้นะลูก ทุกข์กับสมุทัยจะอยู่คู่กัน ถัดมานิโรธคือความดับทุกข์ และมรรคคือข้อปฏิบัติให้พ้นจากความดับทุกข์ แปดประการ ก็แปลว่ามรรคกับนิโรธก็จะเป็นดูโอคู่กันนั่นเองนะครับ ทุกข์ คือปัญหา สมุทัยคือสาเหตุ นิโรธ คือ อะไรครับ ถ้าจะเทียบเหมือนทุกข์มันคือปัญหาแต่จริงๆมันคือแก้ปัญหาได้แล้ว และมรรคก็คือวิธีการแก้นั่นเองนะครับ อย่าเพิ่งรีบปิด ฟังครูแอ้มสั่งงานสักนิดนะครับ อ่า งานท้ายคาบนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ย นะครับ หลังจากที่เราเรียนไปแล้ว ให้นักเรียนนำกระบวนการของอริยสัจสี่ ก็คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรคนะครับ ซึ่งครูได้อธิบายไปแล้วว่าทั้งสี่ตัวนี้เป็นเหตุและเป็นผลกัน ให้นักเรียนยกกรณีตัวอย่างนะครับว่าสิ่งใดสำหรับนักเรียนที่เป็นทุกข์ และให้บอกว่าสาเหตุ มันคืออะไรก็คือสมุทัย และให้บอกวิธีการแก้ก็คือมรรค และผลสุดท้ายพอนักเรียนใช้มรรคในการแก้ ผลที่ได้เป็นอย่างไร ให้นักเรียนสรุปนะครับ เป็นแผนผัง Mind Mapping นะครับ ส่งครูใส่กระดาษ เอ สี่ นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม และ ถ่ายส่งครูในกลุ่ม ไลน์ หรือกลุ่มเฟซครับ แล้วเจอกันในตอนที่สองครับ